สวัสดีค่ะ แต้มนะคะ แต้มอยากจะมาเชิญชวนพี่ๆทุกท่านที่อยากจะตามหาตัวตนภายในของเรา มาสัมผัสถึงความรัก ความ เมตตา หรือความรักที่ไร้เงื่อนไข หรือจิตอันเดิมแท้ของเรา หรือ Higher Self หรือจิตพุทธะ แต้มได้มาเรียนที่คอร์ส Feeling Sight ค่ะ แต้มเป็นคนที่เรียน ซีซั่น2 รุ่นที่ 1 ค่ะ แล้วแต้มรู้สึกว่ามันเป็นคอร์สที่ว้าวแบบว้าวซ่ามากเลยค่ะ รู้สึกว่าคอร์สนี้เป็นกิจกรรมที่ทำ ง่ายๆ เข้าใจอะไรง่ายๆ แต่ว่ามันทรงพลังมากแบบ มากๆเลยค่ะ คอร์สนี้ทำให้แต้มแยกออก ความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้แบบชัดเจนมากๆ เข้าใจกระบวนการการทำงานของจิตหยาบหรือจิตที่สูงส่ง เข้าใจการเป็น เข้าใจความ รู้สึก ที่เราพยายามหาคำตอบมานาน แต้มอยากหาคำตอบคำว่าอิสระของชีวิตคืออะไร แล้วแต้มมาค้นพบแล้วว่า จากคอร์สนี้ค่ะ Feeling Sight ค้นพบแล้วว่าอิสระของตัวเองคืออะไรที่เราแบบเฝ้าตามหามาตลอด และอะไรคือความรัก แล้วไงไร้เงื่อนไขได้ยังไง ความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ความเมตตาหรือความรักทุกสรรพสิ่งนั้นแบบ ตั้งเจอคำตอบในคอร์สนี้ค่ะ เลยอยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกท่านที่กำลังจะหาคำตอบ หรืออยากจะรู้อะไรบางอย่าง หรืออยากจะเข้าใจตัวเอง หรืออยากจะเข้าใจในความรู้สึกความคิดของตัวเอง หรือการ ใช้ชีวิตในแบบตัวเองที่มีความสุขได้ มาลองเข้าคอร์สนี้ดูนะคะ เพราะว่าแต้มเป็นคนที่ได้ทำจริงๆ สัมผัสจริงๆ แล้วแต้มอยากจะบอกหรือเชิญชวนทุกท่าน อยากให้ทุกท่าน ได้รู้ หรือมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองในคอร์สนี้ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เรากำลังจะเปิดรับสมัครรุ่นที่ 3 ต่อไปค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัส จริงๆค่ะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เป็นกิจกรรม ที่ เข้าใจง่ายแล้วมันยิ่งใหญ่ แล้วเรามาเล่นมาร่วมสนุกใน คลาสเรียนด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ